สวัสดีครับ มาพบกับโกอุ๊นางเพ็ญ วันนี้มีเมนูข้าวคลุกกะปิครับ มากินกันเลย
ถ้าอุ่นบางวัวไม้ก็ได้
ผักนอกก็ลุยกับใบเผา หมกล้อใบเผา
เดี๋ยวนี้นี่ไม่ ก็อุ่น
ส้มครับ มีส้ม หัวหอม ไข่เจียวกันไหม
ไม่ละมั้ง ไม่ได้เลย
รู้แล้วทุก จบเลย อร่อยครับทุกคนข้าวยำ เอ้ย ข้าวคลุกกะปิ อย่าลืมครับว่ากดไลค์กดแชร์กับโกอุ๊นางเพ็ญด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ